ครับผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ
มารีวิวเจ้านี่ครับ ที วี สองหกหนึ่งนะ volume สามสองมั้ง นี่ฉลามบุกนะครับ โอ้โห ลืมทำตัวนี้ผมได้มือหนึ่งมานะ แต่ว่าผมแกะเรียบร้อยแล้วครับ ตัวโมเดลนะครับจะมีอยู่สามชิ้นนะ โมเดลเสาแล้วก็ฐานนี่ผมประกอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่มันถอดออกได้นะนี่เห็นไหมครับ เอามาพูดถึงตัวโมเดลกันก่อนครับ ตัวนี้ถือว่าอยู่ในระดับ rare นะครับผม เรียกได้ว่าแบบคนตามหานะ เดี๋ยวขอเพิ่มแสงนิดนึงนะครับ นี่ครับก็จะเป็นสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับ เป็นหัวหน้าหน่วยนะครับ นี่ครับเป็นฉลามน่าจะเป็นมนุษย์เงือกนะครับ แล้วมีสัญลักษณ์เลขแปดตรงนี้ แล้วก็ใส่เสื้อประมาณนี้นะครับ รายละเอียดไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเป็นตัวแหล่ครับอ่านะครับ ใครที่เก็บกลุ่มหนวดขาวนะก็ต้องมีเซตนี้นะครับ เพราะว่าเขาจัดมาให้สำหรับทีมหนวดขาวเลยนะครับ แล้วก็ตาปั๊มจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ จางๆหน่อยนะ นี่ครับ ต่อมานะครับ ต่อมาตัวที่เป็นเสานะครับ จะเขียนนี้นะครับ นี่ตามนี้นะครับ เห็นไหมครับ E นะครับ แล้วก็มาตามที่ฐานเลยนะครับ นี่ก็จะลิงก์กันแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า rare ย้ำอีกทีว่า rare นะครับ ตอนนี้ก็ยัง rare อยู่นะ ถึงแม้ว่าเอ่อจะผ่านไปนานแล้วออกมานานแล้วก็ยัง rare อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับเซตนี้นะครับ รายละเอียดก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ เข็มขัดก็มีแค่นี้เอง เห็นไหมเนี่ย แค่นี้เลย แต่ว่ารายละเอียดของตัวนี้มันมันดีไซน์ออกมา มันไม่ได้มี detail เยอะนะครับ แต่เพียงแค่ว่าตัวนี้มันผลิตน้อย แล้วก็กลายเป็น rare ราคา rare พูดง่ายๆนะครับ นี่ครับ ก็ใครชอบตัวนี้ก็ลองเก็บดูครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆดูครับว่าตัวนี้จะสวยแค่ไหนครับ ไปครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ